สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องชายาเคียงหทัยซึ่งเรื่องนี้เป็นอีบุ๊กนะครับผมสามารถซื้อได้ทางแอป MEB หรือทาง PInto นะครับผม ซึ่งจำนวนของมันนะครับจะมีทั้งหมด สิบเก้า เล่มจบนะครับผมโดยราคาต่อเล่มเนี่ยมันจะอยู่ที่เล่มละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะแถมฟรีนะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับประมาณสักตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีก ยี่สิบ วันใช่ไหมมันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผมถ้าเป็นในเว็บ PInto นะ ก็จะราวๆสักประมาณสักวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยมันก็ยังลดอยู่นะครับผมถึง ยี่สิบ เดือนหน้านะครับผมก็คือ ยี่สิบ เมษายนนะ อันนี้คือคำนวณคร่าวๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ซึ่งเรื่องของชายาเคียงหทัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีชื่อว่าเยี่ยหลีตัวของเยี่ยหลีนะครับเธอเป็นทหารที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ย้อนเวลากลับมาในยุคจีนโบราณ แต่ว่าเธอย้อนเวลากลับมาในช่วงที่อายุห้าขวบนะโดยประมาณแต่ว่าเธอก็ทำตัวเหมือนเด็กทั่วไปนะเพราะตอนที่เธอระลึกชาติได้ตอนห้าขวบนั้นแม่เธอตายพอดีแล้วพ่อของเธอก็แต่งงานใหม่มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอำนาจของแม่เลี้ยงเธอก็เลยทำตัวเจียมเจียมนะครับคือทำตัวไม่มีพิษไม่มีภัยจนกระทั่งเป็นสาว แล้วเรื่องราวมันจะเริ่มต้นตรงที่ว่าเธอโดนถอนหมั้นจากชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งชายหนุ่มคนนั้นก็คือหลี่อ๋องหรือม่อจิงหลีตัวของหลี่อ๋องนะครับเป็นคู่มั่นที่อดีตฮ่องเต้มั่นหมายให้กับเธอ แต่ว่าตัวนางเอกก็ไม่ได้ชอบอีกฝ่ายอยู่แล้วแล้วพออีกฝ่ายถอนมั่นปุ๊บเธอก็ยอมถอนมั่นด้วยแล้วที่สำคัญก็คือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมั่นหมายให้เธอกับติ้งอ๋องหรือก็คือพระเอกของเรื่องที่มีชื่อว่า
ม่อซิวเหยา
ตัวของพระเอกเป็นติ้งอ๋องใช่ไหมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูลม่อเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นคนละสายกับฮ่องเต้เพราะในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนั้นเนี่ยในขณะที่ฮ่องเต้ก่อตั้งแผ่นดินใช่ไหมมันจะมีน้องชายหรือมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นต้นตระกูลของติ้งอ๋องแล้วก็สืบสายลงมามันก็เลยทำให้ตระกูลติ้งอ๋องเนี่ยเป็นตระกูลที่กุมอำนาจทางการทหารเป็นตระกูลผู้สำเร็จราชการมาหลายรุ่นจนกระทั่งมาถึงรุ่นปัจจุบันแต่ว่าตัวของติ้งอ๋องในรุ่นปัจจุบันหรือพระเอกใช่ไหมเขาเป็นคนพิการขาทั้งสองยืนไม่ได้ใบหน้ามีบาดแผลเพราะในการรบครั้งก่อนที่กองทัพติ้งอ๋องพ่ายแพ้พี่ชายของเขาเสียชีวิตจากการโดนลอบสังหารส่วนตัวเขาโดนวางยาพิษ ทำให้ทหารมากมายตาย
แต่ด้วยสติปัญญาของพระเอกม่อซิวเหยาซึ่งเป็นติ้งอ๋องคนปัจจุบัน
สามารถทำให้กองทัพสามารถพลิกชนะได้จนสามารถรบเอาชนะพวกเป่ยหลงซึ่งเป็นพวกนอกด่านได้ มันก็เลยทำให้เขาได้รับตำแหน่งติ้งอ๋องมาแล้วก็เก็บตัวอยู่ในวังอ๋องเพราะว่าเขาป่วยไม่ออกไปพบผู้คนเท่าไหร่นะครับผมมันเลยทำให้ใครๆคิดว่าการได้แต่งงานกับติ้งอ๋องเนี่ยเป็นโชคร้ายแต่นางเอกไม่ได้คิดอย่างนั้นนางเอกคิดว่าแต่งงานกับสามีคนนี้ก็ดีแล้วเพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นคนที่พิการเป็นคนที่อาจจะไม่มีอะไรกับเธอพูดตรงๆก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรกับเธอแล้วก็เธอจะได้อาศัยอยู่ในจวนติ้งอ๋องได้ เพราะว่าเป็นจวนที่มีอำนาจ ถ้าเทียบกับอยู่ที่บ้านเดิมนะครับ เธอจะโดนดูถูกโดนเหยียดหยามใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอตัดสินใจแต่งงานด้วย ซึ่งในระหว่างที่โดนถอนหมั้นใช่ไหมเธอก็เริ่มที่จะรวบรวมสินเจ้าสาวของครอบครัวกลับคืนมา มีการติดต่อตระกูลของลุงนะครับ ซึ่งตระกูลของลุงหรือตระกูลของแม่เธอใช่ไหมเป็นตระกูลสวี เป็นตระกูลมหาบัณฑิตนะครับ เพียงแต่ว่าก็โดนฮ่องเต้ไม่พอใจทำให้ตระกูลสวีเนี่ยถอนตัวไป
แทบจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการขุนนาง
แต่ว่าตระกูลสวีเป็นตระกูลที่มีลูกศิษย์มากมายทำให้ขุนนางหรือบัณฑิตทั่วล่าเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ของตระกูลสวี มันก็เลยทำให้ตระกูลสวีถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นขุนนาง แต่ก็ยังเป็นที่นับหน้าถือตาอยู่ เธอก็อาศัยความช่วยเหลือจากลุงของเธอเนี่ยทำให้สามารถได้สินเจ้าสาวที่เป็นของตัวเองกลับคืนมาดูแล แน่นอนว่าพอได้มาปุ๊บเธอก็เริ่มมาดูแลร้านค้า ปรากฏว่าน้องสาวของเธอหรือคุณหนูสี่นะครับนางเอกเนี่ยเป็นคุณหนูสามนะ คุณหนูสี่เนี่ยก็แอบลอบมีความสัมพันธ์กับหลี่อ๋องพูดง่ายๆคือกลายเป็นคู่รักกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพาหลี่อ๋องมาที่ร้านขายของเก่าของเธอเป็นประจำแล้วก็เอาของมีค่าไป นางเอกก็จัดการเก็บเงิน มันก็เลยทำให้หลี่อ๋องไม่พอใจนะครับ เธอก็โดนคนในครอบครัวว่าว่าไปหาเรื่องกับหลี่อ๋อง แต่นางเอกก็ไม่ยอม ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวพระเอกซึ่งแอบสืบข่าวของเธอใช่ไหมประทับใจ คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ใช้ได้ อันนี้เป็นความรู้สึกของพระเอกที่มีต่อนางเอกใช่ไหมก็เลยยอมรับการแต่งงานนี้ด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นมันก็จะมีหลายเหตุการณ์นะครับที่นางเอกเนี่ยได้เผชิญหน้ากับหลี่อ๋องหลี่อ๋องก็คิดว่าการที่นางเอกมาเจอหน้าเขาบ่อยๆ การที่นางเอกไปคิดเงินเขาหาเรื่องเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าหลงรักเขาต้องการที่จะให้เขากลับมาแต่งงานด้วย แต่นางเอกก็ตอบอีกฝ่ายกลับไปว่าเป็นพวกคิดเอาเอง เธอไม่ได้สนใจเขาหรอก แล้วก็จะมีพระเอกมาช่วยหลายครั้ง เรื่องราวก็จะไปผ่านประมาณนี้จนกระทั่งทั้งสองสามารถแต่งงานกันได้ แต่ทีนี้ตัวของหลี่อ๋องนะครับเป็นผู้ชายที่มักมากนะ มันก็จะมีองค์หญิงจากน่านเจ้ามาหลงรักเขาด้วย ก็กลายเป็นอนุไปแล้วกัน ส่วนตัวน้องสาวที่เป็นคุณหนูสี่เนี่ยก็แต่งงานกับหลี่อ๋องไปกลายเป็นชายาเอก แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอีกก็คือว่า ตัวของน่านเจ้าเนี่ยมันจะมีเรื่องแล้วใช่ไหมแล้วตัวพี่ชายของเธอนะครับ ซึ่งเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลสวีนะ เป็นคนที่รูปงามราวกับเทพบุตรราวกับเซียนใช่ไหมเป็นที่หลงไหลของหญิงสาวทั่วล่านะครับเขาก็เดินทางไปน่านเจ้าเพื่อไปแก้ปัญหาแล้วก็หายสาบสูญไป นางเอกก็เลยตัดสินใจเดินทางไปน่านเจ้านะครับผมซึ่งตอนนี้นางเอกกับพระเอกก็เริ่มรู้สึกรักกันแล้วนะ พอเดินทางไปน่านเจ้าปุ๊บนางเอกสามารถเคลียร์ปัญหาน่านเจ้าได้เสร็จใช่ไหมแล้วในขณะที่กำลังย้อนกลับมา ปรากฏว่ามันจะมีสงครามขึ้นก็คือพวกน่านเจ้าเนี่ยครับโดนยุยง คนที่ยุยงนะครับก็จะมีหลี่อ๋องเนี่ยร่วมมือกับใครบางคน ซึ่งเป็นธิดาเทพละกัน แต่จริงธิดาเทพนะครับก็เป็นการหลอกใช้หลี่อ๋องนะ ซึ่งธิดาเทพก็ต้องการแย่งชิงอำนาจกับองค์หญิงรัทายาทด้วยซึ่งนางเอกก็อยู่ฝั่งองค์หญิงรัทายาท
มันก็เลยทำให้พวกน่านเจ้าที่อยู่แดนใต้ยกทัพขึ้นบุกโจมตีต้าฉู่ของนางเอก
เพราะว่าตัวอ๋องของน่านเจ้าเนี่ยสนับสนุนธิดาเทพมากกว่าลูกสาวตนเองเพราะลูกสาวเก่งเกินไปกลัวลูกสาวแย่งชิงอำนาจพูดกันตรงๆนะก็เลยสนับสนุนให้ยกกองทัพมา แล้วนางเอกที่เดินทางกลับมาจากน่านเจ้าหลังจากที่ได้ช่วยเหลือพี่ชายตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเธอก็รู้ว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นเธอก็ได้ช่วยแม่ทัพคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อของเพื่อนเธอในการปกป้องเมืองแต่ทีนี้ในการปกป้องเมืองมันจะมีอยู่สองด่านนะครับด่านหนึ่งจะเป็นด่านใหญ่ด่านหนึ่งเป็นเมืองเล็กใช่ไหมเธอก็เลือกที่จะไปปกป้องเมืองเล็ก ซึ่งตรงนี้นะครับเธอก็ได้ใช้ความสามารถของเธอในการปกป้องเมือง
แน่นอนว่าถึงแม้ตัวนางเอกจะไม่ได้เชี่ยวชาญการจัดกระบวนทัพ แต่เธอเรียนรู้กลอุบายที่ผ่านมาในยุคปัจจุบันที่ผ่านมาเกือบ สองพัน กว่าปีทำให้เธอใช้กลอุบายและแผนการรบที่ใครคาดคิดไม่ถึงสามารถเอาชนะศัตรูได้
ในเวลาเดียวกันพระเอกที่อยู่ทางเมืองหลวงนี้ก็ทราบข่าวเขาที่เดินไม่ได้นะแต่ว่าตัดสินใจนะครับกินยาตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาที่มีพิษเย็นนะครับสามารถสะกดพิษร้อนของเขาได้ ซึ่งการกินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เขารับพิษทั้งสองอย่างใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถทำให้เขาเดินได้เขาก็เดินได้ปุ๊บเขายกกองทัพมาช่วยหลังจากที่พระเอกเนี่ยยกกองทัพมาช่วยนางเอกได้แล้วใช่ไหมมันก็ทำให้สามารถจัดการศึกกับน่านเจ้าได้พวกน่านเจ้าก็ถอยไปแต่ทีเนี้ยมันจะมีกองทัพของซีหลิงยกลงมาโจมตีด้วยซึ่งซีหลิงกับต้าฉู่ของนางเอกเมื่อก่อนนะครับเป็นแผ่นดินตงง้วนเนี่ยเป็นแผ่นดินเดียวกันเพียงแต่ว่าราชวงศ์ก่อนพอล่มแล้วใช่ไหมมันเกิดราชวงศ์ใหม่ขึ้นต้าฉู่กับซีหลิงก็แบ่งแผ่นดินกันก็คือเป็นสองอาณาจักรนะครับเป็นอาณาจักรของชาวฮั่นทั้งสองอาณาจักรนะ แต่ทีเนี้ยพระเอกก็ต้องยกกองทัพลงไปต่อสู้อีกที่หนึ่งนางเอกเลยเฝ้าเมืองต่อแล้วแม่ทัพของซีหลิงก็ยกทัพลงมาโจมตี ซึ่งนางเอกที่รับผิดชอบใช่ไหมก็เลยทำการต่อสู้กับแม่ทัพของซีหลิงต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่ทัพของซีหลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ยอดฝีมือเป็นท่านอ๋องของซีหลิง ในขณะเดียวกันเนี่ยสี่ยอดฝีมือนะครับมันก็จะมีสี่คนละกันคนหนึ่งก็เป็นพระเอกด้วยคนหนึ่งก็จะเป็นท่านอ๋องของซีหลิงอีกคนหนึ่งก็จะเป็นนักฆ่าตระกูลม่ออีกคนหนึ่งก็จะเป็นเจ้าสำนักนักฆ่านะครับผมมันจะมีอยู่สี่คนที่เป็นสี่ยอดฝีมือในปัจจุบันนี้แม่ซึ่งตอนนี้นางเอกสามารถตั้งรับและสามารถจัดการกองทัพของซีหลิงได้แต่ว่ากองทัพของเธอก็ไม่เหลือเธอก็เลยต้องหนีไปในระหว่างที่นางเอกต้องจำใจต้องหลบหนีไปใช่ไหมก็จะเจอท่านอ๋องของซีหลิงเนี่ยตามมาแต่ทีเนี้ยในระหว่างนั้นเองใช่ไหมมันควรจะมีทหารของต้าฉู่ไปช่วยแต่ว่าฮ่องเต้ของต้าฉู่ก็สั่งห้ามไม่ให้ไปช่วย มันเลยทำให้นางเอกต้องกระโดดหน้าผาไปใครๆก็คิดว่านางเอกตายไปแล้วล่ะ หลังจากที่นางเอกกระโดดหน้าผาเสียชีวิตไปใช่ไหมมันก็เลยทำให้พระเอกโกรธมากนะครับถึงขนาดผมขาวทั้งหัว แล้วก็ลบทัพนะครับขับไล่พวกศัตรูไปหมดใช่ไหมแล้วก็ยึดเมืองเมืองหนึ่งคือตั้งตัวเป็นเอกเทศนะครับไม่ยอมขึ้นกับต้าฉู่อีกพูดง่ายๆคือก่อกบฏนะเพียงแต่ว่าไม่ได้ก่อกบฏแบบเปิดเผยพูดง่ายๆคือแข็งเมืองอ่ะมันก็เลยทำให้ฮ่องเต้ต้าฉู่ไม่พอใจ ในเวลาเดียวกันนะครับทางหลี่อ๋องใช่ไหมก็ก่อกบฏอีกเพราะได้รับการสนับสนุนจากไทเฮาก็เลยก่อกบฏชิงพื้นที่ทางใต้ไปเรียบร้อยแล้ว มันเลยทำให้แผ่นดินของต้าฉู่นะแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือเมืองหลวงในฮ่องเต้คุมทางใต้นี่หลี่อ๋องคุมพระเอกก็แข็งเมืองอยู่ทางประมาณตะวันออกเฉียงเหนือแล้วกันประมาณนั้นนะแล้วทีนี้นางเอกที่กระโดดหน้าผาไปกับไม่เสียชีวิตได้รับการช่วยเหลือจากราชวงศ์เก่า ก็คือเป็นหมอที่เลี้ยงดูทายาทของราชวงศ์เก่าช่วยชีวิตเธอไว้เธอก็ได้เจอกับทายาทราชวงศ์เก่าที่พยายามจะมาเอาตาสืบทอดแผ่นดินของราชวงศ์เก่า แล้วก็ได้ทำการหนีออกมาได้แล้วก็มาเจอพระเอกสุดท้ายก็มาอยู่กับพระเอกแล้วเมืองที่พระเอกแข็งเมืองนะครับต่อไปก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็นเมืองลีแล้วก็มีการทำสงครามไปเรื่อยใช่ไหมสามารถชิงแผ่นดินของอาณาจักรซีหลิงได้ใช่ไหมทำให้ฮ่องเต้ซีหลิงยอมถอยทัพไป ในเวลาเดียวกันอ๋องที่เป็นยอดฝีมือของซีหลิงใช่ไหมก็รบติดพันอยู่กับหลี่อ๋องทางใต้อะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมมันก็จะเป็นสงครามประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้รับรู้ความเป็นจริงว่าคนที่ลอบสังหารพ่อเขาก็คือวางยาพิษพ่อเขาใช่ไหมคืออดีตฮ่องเต้ ส่วนคนที่วางยาพิษเขาและลอบสังหารพี่ชายเขาเนี่ยก็คือฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเพราะรับไม่ได้กับการมีอยู่ของจวนติ้งอ๋องมันก็เลยทำให้พระเอกโกรธแค้นอีกฝ่ายหนึ่งเวลาเมืองหลวงโดนโจมตีหรือกองทัพโดนโจมตีใช่ไหมกองทัพติ้งอ๋องก็จะไม่ไปช่วยสุดท้ายเนี่ยฮ่องเต้ใกล้ตายเนี่ยพระเอกก็รู้นะว่าจริงๆแล้วคนที่วางยาพิษฮ่องเต้ก็คือหลี่อ๋องซึ่งไปรับยาจากน่านเจ้ามาก่อนที่ฮ่องเต้จะตายพระเอกก็ไปดูใจอีกฝ่ายหนึ่งปรากฏว่าฮ่องเต้ก็ได้แต่งตั้งเด็กคนหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นฮ่องเต้บอกว่าเป็นลูกตนเองในขณะเดียวกันทางด้านหลี่อ๋องก็โดนฮ่องเต้วางยาพิษด้วยทำให้ไม่สามารถมีทายาทได้ พูดง่ายๆคือเขาจะมีลูกแค่คนเดียวที่เกิดจากน้องสาวของนางเอก
แต่โดนฮ่องเต้เอาตัวไปตั้งแต่เกิด
มันก็เลยทำให้หลี่อ๋องเนี่ยไม่พอใจพยายามหาลูกตัวเองแล้วพอเกิดสงครามขึ้นปุ๊บซึ่งเป่ยหลงกับเป่ยจิงเนี่ยเป็นพวกนอกด่านนะมันจะมีคนคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นทายาทของอดีตราชวงศ์เก่าเป็นคนละคนกับที่นางเอกเจอนะคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งแล้วกันคนนี้บอกว่าเป็นอดีตทายาทของราชวงศ์เก่าได้ร่วมมือกับพวกนอกด่านกลายเป็นท่านอ๋องของเป่ยจิงไปแล้วก็ยกกองทัพเราบุกโจมตีสามารถชิงเมืองหลวงได้ ตัวของหลี่อ๋องก็เอาฮ่องเต้องค์ปัจจุบันใช่ไหมย้ายลงไปทางใต้แล้วก็กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ในขณะที่พระเอกก็ยกกองทัพลงมาชิงเมืองหลวงได้มันก็เลยทำให้พระเอกครอบครองเมืองหลวงของต้าฉู่และซีหลิงได้แผ่นดินของพระเอกเนี่ยก็จะประมาณสักหนึ่งในสามของแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดใช่ไหม ก่อนที่พระเอกจะเริ่มรบทัพจับศึกนะครับจนสามารถจัดการกับพวกต่างๆได้นะจนกลายเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดแต่เขาไม่ขึ้นครองราชย์นะเพราะว่าเขาไม่อยากจะแต่งงานไม่อยากจะรับอนุเพิ่มมันก็เลยทำให้มีคนไม่พอใจใช่ไหม ในเวลาเดียวกันนะครับตัวของ หลี่อ๋องใช่ไหมซึ่งพยายามหาเรื่องพระเอกมาตลอด แล้วก็คิดที่จะจับตัวนางเอกหลายครั้ง แม้ว่าจะมีการแลกเปลี่ยนยาไปใช่ไหมเพื่อที่ทำให้ได้ยาที่ทำให้สามารถกลับมาสู้ได้กลับมามีทายาทได้ใช่ไหมแต่ว่าตัวของหลี่อ๋องเนี่ยที่ต้องการจะฆ่าฮ่องเต้น้อยนะครับซึ่งเป็นฮ่องเต้ใหม่ใช่ไหมเพื่อที่จะครองราชย์เป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบันแทนแต่ว่านางเอกก็ได้เฉลยแล้วว่าตัวฮ่องเต้น้อยจริงๆแล้วนะเป็นลูกของหลี่อ๋องกับน้องสาวเธอ แต่ว่าตัวของหลี่อ๋องก็ต้องการที่จะฆ่าฮ่องเต้น้อยอยู่ดีเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถมีลูกได้แล้วไม่จำเป็นต้องเก็บเด็กคนนี้ไว้ แต่ว่าตัวน้องสาวของเธอไม่ยอมก็เลยเอามีดอาบยาพิษนะครับซึ่งเป็นพิษชนิดเดียวกันเนี่ยแทงหลี่อ๋องไป พูดง่ายๆคือตัวของหลี่อ๋องเนี่ยก็ไม่สามารถมีทายาทได้อีกเพราะรับพิษเดิมสองครั้งแล้วยาแก้พิษก็ไม่เหลือแล้วด้วย มันก็เลยทำให้หลี่อ๋องแค้นในขณะเดียวกันตัวนางเอกก็รับฮ่องเต้น้อยไปเลี้ยงดูแม้ว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงยี่สิบปีก็ตามแต่เธอก็ยังดูแลรักษาอีกฝ่ายหนึ่งอย่างดี ในเวลาเดียวกันทางด้านหลี่อ๋องใช่ไหมซึ่งยกทัพมาโจมตีเนี่ยก็เจอกบฏเจอหลายๆอย่างนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่มีแผ่นดินอยู่กลายเป็นพวกล่อนเล่ไปแต่ก็ยังไม่ยอมที่จะละมือกับนางเอกต้องการที่จะช่วงชิงนางเอกให้ได้ มันก็มีเหตุการณ์ที่พระเอกล่อเข้าไปหาอีกฝ่ายนึงครับแล้วก็จัดการตอนอีกฝ่ายหนึ่งทิ้งเรียบร้อยเป็นการตัดปัญหาไปไม่ต้องมายุ่งกับเมียกูแต่ตัวของหลี่อ๋องก็ยังไม่หายแค้นอาศัยช่วงที่จัดงานครบรอบวันเกิดหนึ่งเดือนของลูกคนที่สองกับคนที่สามซึ่งเป็นฝาแฝดของนางเอกใช่ไหมต้องการที่จะเล่นงานนางเอกแต่สุดท้ายก็เจอลูกชายคนโตของนางเอกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะอายุประมาณสัก แปดเก้า ขวบเนี่ยเล่นงานแล้วก็ประจานเนี่ยว่าหลี่อ๋องยิงแล้วครับเป็นขันทีก่อนที่จะเจอสังหารทิ้งมันก็จะเป็นการจบเรื่องราวใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นตอนพิเศษตอนพิเศษมันก็จะกล่าวถึงความรักของคู่รองๆครับคู่นู้นคู่นี้ไปใช่ไหมก่อนที่จะมากล่าวถึงลูกชายของพระเอกกับนางเอกซึ่งอายุประมาณสักสิบห้าปีแล้วใช่ไหมพระเอกก็เลยยกตำแหน่งติ้งอ๋องให้แล้วก็พานางเอกออกไปท่องเที่ยวซึ่งตอนนั้นพระเอกกับนางเอกก็เลือกที่จะพาลูกสาวฝาแฝดออกไปอย่างเดียวในขณะที่ทิ้งลูกชายฝาแฝดไว้ให้พี่ชายดูแลด้วยมันก็เลยทำให้ต่อไปเนี่ยพี่ชายก็ขึ้นเป็นติ้งอ๋องแล้วก็รวบรวมแผ่นดินแล้วกลายเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการจบเรื่องราวของชายาเคียงหทัย ซึ่งสำหรับชายาเคียงหทัยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวนะผมไม่สามารถเล่าเรื่องทั้งหมดได้ก็เลยเล่าย่อๆแล้วกันเอาเป็นแค่คอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับอาจจะมีการข้ามมีการตัดต่อเนื้อหาบางส่วนไปต้องขออภัยด้วยมันมีตัวละครเยอะมีตัวละครมากมายนะครับมีเหตุการณ์มากมาย เราเอาแค่ที่สำคัญสำคัญพอให้มันรีวิวรู้เรื่องก็ตาม สำหรับตัวละครนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะมันจะมีบุคลิกของนางเอกนางเอกเธอเป็นหญิงเก่งในชาติที่แล้วเธอเป็นทหารเป็นพลทหารเป็นหน่วยลอบสังหาร พอเธอย้อนเวลากลับมานะครับเธอก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับวรยุทธ์เธอก็กลางๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่เธอติดตัวมาก็คือศิลปะการต่อสู้เธอสามารถต่อสู้ได้เก่งเพียงแต่ว่าเนื่องจากเธออายุเยอะเธอเลยฝึกลมปราณช้า
ทำให้ทางด้านลมปราณเธอไม่สามารถต่อสู้กับสุดยอดฝีมือได้
แต่ว่ากระบวนท่าและวิธีลอบสังหารของเธอเนี่ยมันโดดเด่นทำให้เธอสามารถเก่งกาจกว่าผู้คนสามารถต่อสู้กับยอดฝีมือระดับสูงๆได้อาจจะไม่ถึงขั้นต่อสู้กับยอดฝีมือระดับสี่สุดยอดฝีมือได้นะพูดง่ายๆคือเธอสามารถต่อสู้กับยอดฝีมือระดับทั่วไปได้พูดง่ายๆคือคนทั่วไปไม่สามารถต่อสู้เธอได้นอกจากนี้มันยังมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่เธอสามารถช่วยพระเอกในการรวบรวมแผ่นดินได้ก็คือการก่อตั้งหน่วยกิเลนหน่วยกิเลนเนี่ยก็คือเป็นหน่วยสายลับสุดยอดที่นางเอกฝึกขึ้นมาเป็นหน่วยลอบสังหารทำหน้าที่ทุกอย่างได้เป็นหน่วยจรชนที่เก่งกาจพูดง่ายๆคือสามารถป่วนกองทัพศัตรูได้คนประมาณไม่กี่ร้อยเนี่ยสามารถถล่มกองทัพเป็นพันได้หรือป่วนป่วนกองทัพเป็นหมื่นได้อันนี้เป็นสิ่งที่นางเอกฝึกสอนมามันเลยมีส่วนช่วยทำให้กองทัพของพระเอกนะครับเข้มแข็งขึ้น หน่วยลับเนี่ยก็รับหน้าที่ทุกอย่างนะตั้งแต่ลอบสังหารสืบข่าว
เจรจาการค้าการขายหาเสบียงวาดแผนที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงขนาดเป็นองครักษ์ลับประจำตัวบุคคลสำคัญของฝ่ายพระเอกนางเอก
มันทำให้กองทัพได้เปรียบในด้านการต่อสู้หน่วยกิเลนประมาณ สามสี่ คนที่ร่วมมือกันสามารถจัดการยอดฝีมือระดับหนึ่งได้พูดง่ายๆคือหนึ่งในสี่ยอดฝีมือเนี่ยก็ไม่สามารถต่อสู้กับหน่วยกิเลนซึ่งสามารถร่วมมือกันได้มันก็เลยทำให้หน่วยกิเลนประมาณสัก ห้าหก คนสามารถจัดการยอดฝีมือระดับหนึ่งได้อันนี้มันเป็นส่วนที่ได้เปรียบที่นางเอกฝึกสอนมามันเลยทำให้ชื่อเสียงของนางเอกในการรบใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการรบชนะท่านอ๋องที่เป็นสี่สุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งประเทศสงครามของซีเหลียงได้ มีหน่วยกิเลนซึ่งรับผิดชอบงานจราชนรับผิดชอบช่วยเหลือในกองทัพทำให้กองทัพเธอชนะได้อย่างง่ายดาย มันก็เลยทำให้กองทัพเธอใช่ไหมกลายเป็นกองทัพที่เก่งกาจพอผสานกับกองทัพของพระเอกมันก็เลยไร้เทียมทานเพราะกองทัพติงอ๋องเนี่ยเป็นกองทัพอาชาเหล็กใช่ไหมเป็นกองทัพที่ไร้พ่ายอยู่บนหลังอาชากองทัพสกุลติงนะครับมันก็จะมีทหารราบที่เก่งกาจด้วย มันเลยทำให้กองทัพเนี่ยค่อนข้างที่จะไร้เทียมทานไปที่ไหนใครก็กลัวปกติกองทัพของติ้งอ๋องใช่ไหมมันก็เป็นที่หวาดกลัวของคนอยู่แล้วพอมารวมกับหน่วยกิเลนของนางเอกเข้าไปมันก็เลยทำให้ยิ่งเก่งกาจไร้เทียมทานเข้าไปอีกอันนี้เป็นจุดเด่นของนางเอกนะครับผมลักษณะของนางเอกก็เป็นนางเอกทั่วไปนะเป็นพวกเก่งกาจการต่อสู้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งกาจมากมายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้
เป็นคนที่ยอมร่วมเป็นร่วมตายกับทหารทุกคนโดยไม่ทอดทิ้ง
เพราะว่าเธอเคยเป็นอดีตทหารมาก่อนคิดว่าทหารต่อสู้อยู่เธอจะไม่ยอมหนีเด็ดขาดคือเธอจะร่วมเป็นร่วมตายกับทหารทุกคนก็เลยทำให้ทหารจงรักภักดีกับเธอแรกๆทหารในกองทัพติ้งอ๋องหรือแม้แต่พวกแม่ทัพเนี่ยก็อาจจะไม่พอใจเธอคิดว่าเธอเป็นแค่ชายาติ้งอ๋องด้วยการที่เธอบัญชาการรบอย่างไม่ยอมแพ้ไม่กลัวตาย ร่วมรุกร่วมถอยกับทหารทุกคนมันเลยทำให้แม่ทัพและทหารในกองทัพติ้งอ๋องทุกคนยอมรับเธออันนี้เป็นลักษณะของนางเอกทางพระเอกก็เป็นชายหนุ่มที่รักเมียมากตอนแรกก็ไม่ค่อยรักเท่าไหร่นะครับแต่พอยิ่งอยู่กับนางเอกก็ยิ่งรักไปเรื่อยนะครับตอนหลังถึงขนาดเรียกว่าเป็นทาสเมียเลยก็ว่าได้อำนาจทุกสิ่งทุกอย่างในกองทัพติ้งอ๋องในเมืองติ้งอ๋องเขาให้นางเอกถือครองพูดตรงๆก็คือมีอำนาจแทบเท่าเขาหรือเหนือกว่าเขาด้วยซ้ำไป การตัดสินใจอะไรนะครับคือตามใจเมียแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากพระเอกในหลายเรื่องก็คือพระเอกเรื่องนี้เป็นคนที่โหดร้ายมากต้องใช้คำนี้นะครับมันจะมีหลายฉากหลายเหตุการณ์ที่นางเอกได้รับบาดเจ็บ นางเอกตกเหวเนี่ยพระเอกก็ไม่สนใจนะครับฆ่าล้างเมืองเลยพูดง่ายๆคือพวกศัตรูนะครับเขาไม่เว้นชีวิต คนที่คิดร้ายวางแผนกับนางเอกเขาก็ฆ่าทิ้งโดยไม่สนใจ มันก็เลยมีหลายครั้งนะครับที่นางเอกต้องออกมาห้ามเขาให้เขาเนี่ยไม่ฆ่าคนมากมายแน่นอนว่าพอนางเอกสั่งนางเอกขอร้องเขาก็ตามใจเมียครับทำตามที่นางเอกสั่งทุกอย่าง นางเอกไม่ให้ฆ่าเขาก็ไม่ให้ฆ่านางเอกว่าซ้ายเขาก็ว่าซ้ายนางเอกว่าขวาเขาก็ว่าขวาพูดตรงๆก็คือเป็นทาสเมียอันนี้นี่คือลักษณะของพระเอก ส่วนด้านฝีมือของพระเอกนะครับพระเอกเป็นชายหนุ่มที่เก่งกาจในสมัยเด็กอายุประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสี่ยอดฝีมือของแผ่นดิน เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดแม้แต่ในตอนที่เขาได้รับพิษทำให้เดินไม่ได้ใช่ไหมฝีมือของเขาก็ไม่ได้ลดลง พอเขากินยานะครับซึ่งข่มพิษอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีพิษร้อนกับพิษเย็นใช่ไหมเขาได้รับพิษร้อนใช่ไหมเขากินยาที่มีพิษเย็นไปข่มมันทำให้ได้รับพิษทั้งร้อนเย็นใช่ไหมเจ็บปวดมากมายแต่พลังฝีมือของเขาก็เพิ่มขึ้นก่อนที่ภายหลังเขาจะได้รับยาทำให้พิษทั้งหมดหายไปใช่ไหมฝีมือเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับจนสุดท้ายกลายเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งเพียงคนเดียว อันนี้นี่คือลักษณะพระเอก ส่วนด้านการทหารการวางแผนพระเอกก็เก่งกาจนะครับสามารถรบทัพจับศึกไร้พ่ายตั้งแต่เด็กแล้ว มันก็เลยทำให้พระเอกค่อนข้างไร้เทียมทานจะแพ้ก็แพ้เมียตัวเองนะครับพูดง่ายๆคือไม่กล้าหือกับเมียแล้วก็เป็นลักษณะนิสัยของพระเอกทั่วไปคือไม่พอใจแม้กระทั่งลูกตัวเองที่มาแย่งความรักจากเมียนะครับพูดง่ายๆคือก็พยายามทะเลาะกับลูกแล้วก็สั่งสอนลูกนะครับก็คือว่าถ้าอยากได้แม่ใช่ไหมอยากอยู่ใกล้แม่ก็ต้องชนะกูให้ได้ถ้าชนะไม่ได้ก็ไสหัวไปเขาก็สั่งสอนลูกแบบว่าถีบลงเหวอ่ะพูดตรงๆนะไม่ได้ปานีมากมายแต่ก็ไม่ถึงตายนะครับผมก็เป็นลักษณะของพระเอกแบบนี้รักลูกสาวอ่าลูกชายไม่ค่อยรักมันก็เลยทำให้ลูกอิจฉาเขาไม่พอใจเขานะครับตั้งตนเป็นศัตรูกับเขาแต่จริงๆแล้วเขากับลูกก็รักกันนะสำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกนะครับเริ่มต้นจากคนแปลกหน้าแล้วค่อยๆรักกันนะครับพอรักกันก็หวานปานจะกลืนกินแบบตายแทนกันได้นะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเป็นคู่รักอีกคู่นึงนะครับที่ร่วมมือกันส่งเสริมกันให้ประสบความสำเร็จ พระเอกไม่ได้สนใจอำนาจไม่ได้สนใจการเป็นฮ่องเต้สนใจแค่ว่าจะรักนางเอกเพียงคนเดียวใครที่ขัดขวางความรักของเขาเขาก็เชื่อทิ้งไปโดยไม่สนใจอะไรมีความโหดเหี้ยมมีความอำมหิตคนที่สามารถท้าทายเขาได้มีเพียงแต่นางเอกคนเดียวใครที่เป็นศัตรูเขาจะพบจุดจบที่ไม่ดีทุกคนเขามีแค้นต้องชำระเรียกได้ว่าใครแตะต้องเขาเขาเอาคืนอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดแตะต้องเมียเขานะครับเขาเอาคืนอย่างสะสมยิ่งกว่าสังเกตได้จากตัวร้ายนะครับผมตัวร้ายหลี่อ๋องนะครับถือว่าเป็นตัวร้ายที่โชคร้ายที่สุดตั้งแต่อ่านมาปกติเวลาอ่านตัวร้ายนะครับตัวร้ายแค่ตายแค่สูญเสียอำนาจเป็นบ้าอะไรนี้เราก็เคยเห็นมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวร้ายอย่างหลี่อ๋องนะครับถือว่าเป็นตัวร้ายที่เรียกได้ว่าโชคร้ายที่สุดตั้งแต่เคยอ่านมาแล้วกัน เริ่มต้นตั้งแต่เจอพี่ชายตัวเองขัดขา วางยาพิษทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้มีลูกคนเดียวก็โดนจับตัวไว้สุดท้ายก็วางยาพิษทำให้ลูกตัวเองเกือบตายพอได้ยาถอนพิษมาก็เจอเมียตัวเองนะครับเอามีดแทงจนทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้พอมาก็ลอกก็ติดกับนางเอกหลายรอบจนพระเอกรำคาญใช่ไหมก็จัดการตอนตัวร้ายไปพูดง่ายๆคือตอนให้ไม่สามารถทำอะไรได้อีก ตัวร้ายก็ไม่ละความพยายามก็จะมาเอาคืนก็เจอลูกชายของพระเอกกับนางเอกเนี่ยเปิดเผยความลับที่เป็นขันทีประจานจนสุดท้ายก็โดนเอาคืนจนเสียชีวิตอันนี้นี่คือตัวร้ายที่ค่อนข้างที่จะอาภัพหรือโชคร้ายที่สุดที่เคยอ่านมานะครับผมสำหรับตัวลีอ๋องแน่นอนว่าคนที่เป็นศัตรูกับพระเอกในหลายคนนะครับแต่ละคนนะครับก็จะมีจุดจบที่ไม่ดี หลายคนเนี่ยตายไปโดยที่สูญเสียอำนาจทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเช่นมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมที่มีคนลอบสังหารนางเอกแม้จะไม่สำเร็จก็ตามนะ ต้องย้ำว่าไม่สำเร็จนะ พระเอกที่ทราบข่าวใช่ไหมก็จัดการส่งคนไปฆ่าลูกฆ่าเมียหมดเลยนะครับ ไม่ให้เหลือเลยสักคนเอเป็นต้นพูดง่ายๆคือใครมายุ่งกับเมียพระเอกนะครับหรือเมียกูเนี่ยกูจัดการเชือดทิ้งหมด แน่นอนไม่ฆ่าอีกฝ่ายด้วยนะครับฆ่าลูกฆ่าเมียเขาทิ้ง อันนี้เป็นความโหดเหี้ยมของพระเอกนางเอกที่มารับรู้ถึงความโหดเหี้ยมของพระเอกในภายหลัง ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรพระเอก แค่ต่อไปให้เขาลดความโหดเหี้ยมลงบ้าง เพราะถือว่าเป็นการสร้างกุศลให้กับเธอและลูกละกัน พระเอกก็ยอมทำตาม
หลังจากนั้นพอรู้ว่านางเอกไม่ชอบ เวลาพระเอกจะลงมือกับใครที่มาแอบทำร้ายนางเอกเขาก็จะลงมือลับหลังนางเอกโดยที่นางเอกไม่รู้ตัว
อันนี้ครับเป็นลักษณะความรักของทั้งคู่ มันจึงทำให้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกและเพลิดเพลินนะครับ เรื่องมันมีความยาวมีรายละเอียดมากนะครับ เราก็จะอ่านเพลิดเพลินมีการช่วงชิงอำนาจ มีแต่ขุมอำนาจนะครับ พยายามที่จะร่วมมือกันโจมตีพระเอก แน่นอนว่ามันมีหลายกองทัพมาโจมตีใช่ไหมนางเอกกับพระเอกก็ต้องแยกกันยกกองทัพนะครับ เป็นสองกองทัพเนี่ยเพื่อที่จะรับมือกับศัตรู มันก็จะมีฉากเหตุการณ์ที่นางเอกเพลี่ยงพล้ำใช่ไหมแต่นางเอกก็ยังตั้งมั่นนะครับ รอพระเอกมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ เพราะกองทัพของพระเอกต้องไปเคลียร์ก่อนแล้วก็มาช่วยเหลือนางเอกที่ตั้งรับ เพราะส่วนมากกองทัพของนางเอกจะมีทหารที่น้อยกว่าใช่ไหมกองทัพหลักจะไปอยู่กับพระเอก เพราะนางเอกก็ทำได้แต่การตั้งรับใช่ไหมรับมือการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่ง
แถมยังไม่ทอดทิ้งทหารตามแผนของพระเอกด้วย มันเลยทำให้พระเอกพอรบเสร็จต้องรีบยกทัพกลับมาช่วยนางเอกทันที
อันนี้มันเป็นลักษณะการต่อสู้และการช่วงชิงอำนาจที่เห็นได้ในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ากองทัพของติ้งอ๋องเป็นกองทัพที่ร้ายกาจที่สุด ผู้คนต่างหวาดกลัว เพราะว่ากองทัพของอาณาจักรอื่นเนี่ยมันไม่สามารถต่อสู้กับกองทัพติ้งอ๋องได้เพียงกองทัพเดียว มันก็เลยต้องร่วมมือกันรุมกินโต๊ะ มันก็เลยทำให้พระเอกต้องยกกองทัพไปจัดการอีกกองทัพหนึ่ง นางเอกก็ต้องตั้งรับอีกกองทัพหนึ่งก่อนที่จะร่วมมือกันจัดการได้ทั้งหมดอะไรประมาณนี้ ในเรื่องในการช่วงชิงอำนาจนะครับ มันก็จะมีการหักไหวชิงพริบ ตัวละครนะครับอย่างหลี่อ๋องตอนแรกคิดว่าเป็นตัวกระจอกกระจอกเป็นตัวโง่ๆใช่ไหมถึงแม้มันจะโง่ตรงจบเรื่องก็ตามนะครับแต่มันก็มีบทบาทมาก สามารถช่วงชิงแผ่นดิน สามารถทำให้พระเอกกับนางเอกประสบปัญหาได้หลายครั้ง จนสุดท้ายสามารถตั้งตัวเป็นฮ่องเต้แดนใต้ได้ยกกองทัพมาขนาบหลังได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมก่อนที่จะเจอพระเอกกับนางเอกใช้อุบายทรชนนะครับให้ทางเมืองหลวงทางแดนใต้ตั้งองค์เต้องค์ใหม่ขึ้นนะเป็นการริรอนอำนาจของหลี่อ๋องไปไม่ให้สามารถย้อนกองทัพกลับไปแดนใต้ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมีการหักไหวชิงพริบแน่นอนว่าในแต่ละแคว้นนะครับอย่างเป่ยหลงเนี่ยมันก็จะมีการช่วงชิงอำนาจขององค์ชายเจ็ดกับองค์ชายและทายาทพระเอกกับนางเอกก็เลือกที่สนับสนุนองค์ชายและทายาทให้องค์ชายเจ็ดที่ยกกองทัพลงมาลุกลามแผ่นดินจงหยวนใช่ไหมไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับได้อะไรประมาณนี้ด้วยในเวลาเดียวกันก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วไงว่าทางซีหลิงใช่ไหมก็จะมีฮ่องเต้ซีหลิงที่คานอำนาจกับอ๋องซีหลิงซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ยอดฝีมือใช่ไหมพระเอกกับนางเอกก็สามารถช่วยฮ่องเต้ของซีหลิงจัดการกับท่านอ๋องซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดฝีมือได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถึงแม้ว่าภายหลังนะครับทายาทของท่านอ๋องคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นรัชทายาทของซีหลิงไปนะครับพูดง่ายๆคือฮ่องเต้เนี่ยไม่มีลูกนะครับเพราะลูกตายหมดแล้วมันก็เลยทำให้ต้องรับลูกของท่านอ๋องคนนั้นนะครับกลายเป็นรัชทายาทคนต่อไปของซีหลิงอะไรประมาณนี้ก่อนที่สุดท้ายนะครับลูกของพระเอกจะสามารถรวบรวมแผ่นดินได้ เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้นะครับเรื่องนี้มันมีการวางอุบายมีกลศึกมีอะไรหลายอย่างนะครับมีการหักไหวชิงพริบซึ่งอ่านสนุกนะศัตรูที่โผล่มาในเล่มแรกๆนะครับรบแพ้ไปครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ตายนะมันก็มีการย้อนกลับมาเรื่อยๆนะครับอาจจะมีบางตัวนะครับที่เรียกว่าตายยากตายเย็นนะกว่าจะตายได้มันก็มีรบแพ้ไปก็ถอยทัพไปสั่งสมเสบียงแล้วกลับมาใหม่ตัวของกองทัพพระเอกก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถรบไร้พ่ายนะครับก็คือยึดเมืองได้ก็ต้องมีใช้เวลาในการฟื้นฟูเนื้อเรื่องเนี้ยมันจะมีเรื่องราวอยู่ประมาณสักสิบปีนะครับพูดกันตรงๆก็คือในช่วงที่หลังจากพระเอกกับนางเอกแต่งงานกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมในการก่อร่างสร้างเมืองนะครับกว่าจะจบเรื่องนะกว่าหลีอ๋องจะตายมันก็ประมาณสิบปีซึ่งในเรื่องในช่วงนี้มันก็จะมีการฟื้นฟูเมืองมีการฟื้นฟูประชากรนะครับมีการสานสัมพันธ์ของตัวละครหลายๆตัวครับลูกของนางเอกก็เกิดในช่วงนี้เติบโตในช่วงนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้มันก็เลยทำให้เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกและอ่านเพลิดเพลินจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อเสียนะถึงแม้ว่าเรื่องนี้ผมจะอ่านติดงอมติดแงมนะครับอ่านเล่มจบเล่มอ่านเล่มจบเล่มนะพูดง่ายคือสิบเก้าเล่มนะครับใช้เวลาอ่านโดยที่ไม่วางเลยแต่ว่าข้อเสียใหญ่ของเรื่องนี้ครับคือเป็นเรื่องที่มีพิมพ์ผิดมาก พิมพ์ผิดทั้งตัวอักษร พูดตรงๆคำนี้ก็พิมพ์ผิดชื่อตัวละครก็พิมพ์ผิด
ทั้งมีการใส่ชื่อตัวละครสลับกัน
สำนวนบางสำนวนนะครับต้องอ่านสองรอบนะถึงจะเข้าใจความหมายง่ายคือความสละสวยในการแปลนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่พูดง่ายคือเนื้อเรื่องมันสนุกนะเพียงแต่ว่ามันพิมพ์ผิดเยอะมันเลยทำให้อารมณ์ในการอ่านนะครับถือว่าติดลบไปนิดนึงหงุดหงิดเวลาอ่านเยอะมาก ประกอบกับเนื้อเรื่องมันสนุกมันก็เลยหักลบกันไปหักลบกันมานะครับแรงที่ผมให้นะผมให้ A ลบนะครับสำหรับเรื่องนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่มีพิมพ์ผิดสำนวนภาษามันดีกว่านี้นะมันอาจจะไปถึงขั้นแรง S หรือ A บวกเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเรื่องชายาเคียงหทัยนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานนะอ่านเพลิดเพลินนะครับ เราจะได้พบกับนางเอกที่เก่งแตกต่างจากทุกคนนะสิ่งที่นางเอกเก่งก็คือว่าเธอจะใช้ความรู้ทางด้านการทหารที่เธอเรียนมาในยุคปัจจุบันเป็นหน่วยลอบสังหารอะไรพวกนี้มาสร้างกองทัพทำให้กองทัพของพระเอกไร้เทียมทาน ส่วนตัวพระเอกต้องบอกก่อนพระเอกเป็นคนที่เก่งกาจทุกสิ่งอย่างและแน่นอนครับเย็นชาบ้าเบีย เมียสั่งซ้ายหันซ้ายเมียฝั่งขวาหันขวานะครับไม่มีการแตกแถวโหดเหี้ยมอำมหิตกับทุกคนยกเว้นเมียตัวเองความรักของคู่ก็เป็นความรักที่ร่วมลุกร่วมถอยด้วยกันนะครับ ร่วมเป็นร่วมตายรักกันหวานซึ้งตามสไตล์ทั่วไปอยู่แล้ว จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือตัวร้ายที่น่าสงสารที่สุดตั้งแต่เคยอ่านมา ตั้งแต่ผมอ่านมานะครับ ตัวร้ายซึ่งเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องนี้ใช่ไหมประสบกับชะตากรรมที่บัดซบที่สุด ตั้งแต่โดนดูถูกสูญเสียอำนาจนะครับ ถึงแม้ว่าจะก้าวไปถึงฮ่องเต้ของแดนใต้ได้ แต่ไหนจะต้องทำให้ไม่สามารถมีทายาทได้ สุดท้ายโดนตอน โดนประจานนะครับ สุดท้ายก็โดนฆ่าตายอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นตัวร้ายที่โชคร้ายที่สุดตั้งแต่เคยอ่านมา มันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับเป็นอีกเรื่องนึงที่อ่านสนุกสนานนะครับ เพียงแต่ติงที่ว่ามันมีการพิมพ์ผิดเยอะ ไม่ว่าจะสำนวนภาษาที่ไม่สะสวยเท่าไหร่ คำผิดที่พิมพ์ผิดง่ายๆนะครับ แบบเหมือนกับว่าไม่มีการตรวจทาน ชื่อตัวละครบางครั้งก็ผิดทำให้อ่านต้องตีความหมายยากขึ้นเข้าไปอีก ชื่อตัวละครที่พิมพ์ผิดสลับตัวทำให้เวลาอ่านต้องรู้สึกงุนงง ต้องตีความและทำความเข้าใจกับบริบท ถ้าใครไม่ติดตรงนี้นะครับ ผมก็ว่าเรื่องชายาเคียงหทัยถือเป็นอีกเรื่องที่อ่านสุดและน่าลองนะครับ ผมประกอบกับช่วงนี้นะครับ ถึงวันที่ประมาณสัก ยี่สิบ เมษายนนะ มันจะยังน่าลดราคาอยู่นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากเล่มละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเนี่ยเหลือเล่มละ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็ถือว่ามันอยู่ในช่วงที่คุ้มค่าและน่าอ่านนะครับ ประกอบกับเล่มหนึ่งมันมีให้ทดลองอ่านฟรีทั้งเล่มเลยนะครับ ผมสามารถไปติดตามได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ